เจน เห็นว่าที่ป้ายร้านเราเนี่ย ถ้ามองแหงนขึ้นไปข้างบนเนี่ย ไม่มีดาวสักดวงเลยไหม
ไหนพี่บอกวันนี้พ่าจะพามาดูดาว ไม่เห็นมีดาวสักดวง
ท้องฟ้าอันกว้างไกล ตรงหน้าป้าย Zean Wrap และคาวี แต่ดันไม่มีดาว
อ่า
แต่พี่จะสามารถเสกให้จินได้เห็นดาวบนท้องฟ้าได้
อ่า เยอะป่ะ
เฮีย
แล้วถ้าไม่เยอะอะ
ให้เอาเท้าลูบหน้าเลย
เราใส่วันนี้ได้เอาเท้ารูปหน้า
หัวเราะอย่างนี้ไม่จะลูบกูก่อนแน่เลย
มันไม่มีดาวสักดวง
แต่พี่จะทำให้เองเห็นดาว
ไป
อ่ะ
ไหนอะ
ทับขอเกาหลอดหนึ่ง
อ่าได้เลยจัดไป
ถุยไม่ใช่ ดาวที่ว่านี่
ดาว
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ที่นี่และอยู่บนท้องฟ้า
อ่ะ
แต่อยู่ในร้านเรา
อ่ะ ร้านเซียแลบ
เอางงงง
งง
เดี๋ยวพาไปนะฮะ
อย่าบอกนะ
ไปไป
ไปไหนหลังทางเข้าอยู่นี่
ไป เดี๋ยวไอ้คิวไม่อยู่ ไปที่มืดๆเดี๋ยวพี่พา
ไม่ใช่ ไม่ต้องไปทางนี้
เดี๋ยวพี่พาไปดูดาว
ไม่ได้ เดี๋ยวผัวหนูกระทืบหรอกผัวหนูถ่ายอยู่
นี่
อะ
ดาวไม่ได้อยู่ที่ไหน แต่อยู่ในรถคันนี้
รถอะไรคะ รถเอาผาด
ใช่ รุ่นเอาผาด
เอา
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 เอาสิ มันอยู่ในรถคันนี้จริงๆ
อะ โอ๊ยคันนี้รับที่ไหนเนี่ยทำไมแรปสวยจัง
แรปที่นี่แหละครับ Zean Wrap นี่แหละฮะ
โอ้โห
อ่า
คันนี้ wrap ไปนานยังท็อป wrap ไปนานหรือยัง
ครับแรปไปนานหรือยัง
จะสองปีแล้วครับ
โอ้ คันนี้ wrap ไปสองปีสียังเงาอยู่เลย
ยังวิบวับอยู่และ
ใช้ฟิล์มอะไรคะ ใช้ฟิล์มอะไรคะ
ใช้ฟิล์มคาวี
คาวีเอ
ครับผม
อ แล้วแล้ววันนี้สงสัยว่าวันนี้จินได้เอาเท้าลูบหน้าแน่
ไม่เลื่อนรูป พี่มั่นใจว่ายังไงจินก็ไม่ได้รูป เกิดว่าพี่พูดผิดนะ พี่ให้จินเอาเท้าลูบหน้าไอ้ท็อปเลย
เกี่ยวอะไรกับผมวะ
อะ
หารสองมึงต้องมีตัวร่วมด้วย อยู่ในรถคันนี้เชื่อไม่เชื่อ
ไหน
อ่ะ เข้าไปดู มันมีดาว มองดูยังไงก็มีดาว
โอ้โห
เห็นไหม
เออว่ะดาว
เออ
ดาว ดาวจริง พี่ทำไมพี่ไม่บอกหนูว่าให้มาดูดาวในรถ
ได้ไง
ไล่หนูยืนมองบนท้องฟ้าเพื่อ
เอาพี่ต้องการเซอร์ไพรส์ไงว่า อยากให้ลูกค้าของจินเนี่ยได้รู้ไว้ว่า เฮ้ย ในการที่แบบว่าสร้างโลกส่วนตัวบนรถเนี่ย ผมมั่นใจว่า
เอ้ยมันเหมือนกาแล็กซี่เนาะพี่เนาะ
ใช่เหมือนอยู่กาแล็กซี่เลย และนี่แหละคือสร้างอวกาศอยู่บนรถ
อันนี้กันร้อนด้วย
กันร้อนได้
อันนี้เป็นฟิล์ม TPU กี่เท่าไหร่ท็อปท็อปมา
เป็นฟิล์มติดซันรูฟโดยตรง
อืม
เป็นฟิล์ม
อ่า
อ่า
TPU
อ่า
อ่าฮะ
แบบมีลาย
อ่า
อ่า ตอนนี้ออกแบบมาคือเป็นลายดวงดาว แต่อนาคตอาจจะมีลายอื่นเพิ่มเติม
อ่า
อ่า
นี่แต่ชอบนะดาวอ่ะเฮ้ยแต่ว่าสวยนะ
อ่าฮะ
พอดีแบบว่าพอดีในรถในรถพี่โทเนี่ยเขาจะมีแบบเนาะเล่นไฟด้วย
ใช่ นี่นี่นี่เขาเล่นไฟ
เออแล้วก็
อ่า อ่า
เออ แล้วก็มันก็เลยเข้ามาก แล้วก็ที่สำคัญมันกันความร้อนได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ
ใช่
โอ้มันกันได้เยอะมาก อย่างน้อยก็ 80%ขึ้นไปเลย
โห
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นฟิล์มเป็นฟิล์ม TPU แบบกันรอยได้ด้วย
อืม
คือไม่ว่าเราจะไปโดน
อ๋อกันรอย
พวกยางต้นไม้ โดนพวก
กิ่งไม้
กิ่งไม้
อ่า
หล
ในที่สูง
กระจกเราจะไม่เป็นไรเลย
ในที่สูง
ใช่
อ๋อ
แต่อย่างน้อยนวัตกรรมนี้นะครับ มีที่เดียวนะครับ
อ่าที่เป็น TPU แล้วมันไม่ใช่สติกเกอร์ มันคือฟิล์ม
อ่า
อ๋อ เป็น TPU
TPU อ
ถ้า
ไม่ใช่สติก
่า
อยากติดต้องมาที่
เกอร์
เปลี่ยน
Zean Wrap
อ๋อ ต้องมาที่ Zean Wrap
ครับผม ใช่
และอย่างเงี้ย
ครับ
ราคาคันเนี้ย เอาผ่าติดคันใหญ่แบบเนี้ยสองบานแบบเนี้ย
อ่า
ราคาเท่าไหร่คะ
บานหน้าและบานหลังนะครับ 9,000 และฟิล์มของเรานี่เป็นเนื้อเออเป็นเนื้อฟิล์มที่มีคุณภาพมากๆนะครับ คุณภาพแบบไหนครับท็อปบอกเข้าไป
เป็นเนื้อ TPU ครับ มันไม่ใช่ว่าเป็นสติกเกอร์แบบ
อืม
เอามาแปะเฉยแต่มันเป็นเกรดฟิล์มที่ต้องติดน้ำ
อ่า
อายุการใช้งานเนี่ย ผมแนะนำคือที่ 3 ปีลอกออก
อืม
อ่า
อ๋อ
ก็คุ้มตกปีละ 3,000
แต่ถ้าอยู่ใน
อ่าอ่า
อ่
ที่ร่ม
อ่าอ่า
า
ถ้าอยู่ในที่ร่มและโดนแดดน้อย
ก็อาจจะยืดได้มากกว่า มองถึงเรื่องของการที่ว่าถ้ามันโดนแดดเยอะ อัน
อ่า
อ่า
เนี้ยเราแนะนำแค่3ปี
สามปี
สามปี
อ่า ตกปีละ 3,000
ก็ถ้าเผื่อ ปีสามพันเฉลี่ยต่อวันวันละไม่ถึงร้อย
อืม
โอ้วันนึงถูกเลย
ยังไม่ถึงร้อยเลยถูกเลย
ถูกมากถูกเลยคือลืม
ใช่
คุ้มคุ้ม
เลย
อันเนี้ยคุ้ม
ผม
เอาง่าย ๆนะ
สวยเลยอ่ะ
คิดตะกะง่าย ๆ เวลาไปจอดรถใต้ต้นไม้และที่เป็นกระจกใสแบบนี้ เวลาขี้นกเนี่ยครับมันจะเลี่ยราดกระจก
เออ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้มาเช็ดออกมันจะเกิดคราบ แต่ถ้าคุณมีฟิล์มตัวนี้นะฮะ คุณสามารถเอาผ้าชุบน้ำแล้วเช็ดออกไป ไม่มีคราบขี้นกด้วย เป็นไง
เออ โอ้โห มีสาระ
เอา
โอ้โห เพิ่งเห็นวันแรกที่มีสาระเออ
เพิ่งเห็นเหมือนกัน
เพิ่งเห็นนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มันมีสคริปต์แปะอยู่ตรงนู้น
อ๋อเหรอ โอ้โห
เออมองอยู่พยายามมอง
อย่างสาระ เอาเป็นว่านะคะ
เออ
วันนี้จินเห็นดาวค่ะ
เออ
จินไม่สามารถเอาตีนรูปหน้าพี่เอ็กซ์ได้ฉัน
แต่รูปท็อปได้ท็อป
ทำไมต้องหวยออกที่ผมทุกทีเลยอะ
มึงเป็นน้อง มึงต้องเสียสละให้พี่
จริงเหรอ
เออ
ฉะนั้น
นั้นล้างเท้าก่อนนะ
แล้วอยากจะบอกว่าติดฟิล์มนี้สองบานนะครับนะครับกับพวกเรานะครับ
อ่ะ
Zean Wrap แล้วก็เอ่อคาวีนะฮะ
อ่า
เราแถมโปรโมชั่นเราแถมให้ด้วยนะครับ
อะไรคะ
วันนี้เรามีของสมน้ำหน้าคุณ
ไม่ใช่ของลูกค้า โอ๊ยโอเค เอาเป็นว่า โอเคสวยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปติดรถเรานะคะ
เออ ครับ
งั้นคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ บ๊ายบายค่ะ
เรายังแถมรองเท้าให้อีกคุณหนึ่งคู่นะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ของลูกค้า